เอาขนควายเป็นหลักเนาะ
ครับ ท่านตรีนุชเทียนทอง
มาไม่ไหวมาไม่ไหวคุณหมอนอนที่นี่
ต้อนรับนะครับแล้วก็ท่านตรีนุชเทียนทอง เดี๋ยวสายเราจะร้อนนะครับได้เวลาเราก็ดำเนินการเลยนะครับ
ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตอธิฐามิณโอกาสบัดนี้ แห่งพุทธศาสนิกชน ปวงชนชาวไทย แห่งพระแก้วมรกต พระสยามเทวาธิราช สิ่งถูกฆ่า ถูกประหาร ถวายเป็นมบูชา สังฆบูชา น้อมถวายด้วยบุญญานุภาพ แห่งการบำเพ็ญ พรหมวิหาร
ผู้ที่มีพวงมาลัยแล้วนะครับ เพื่อสู่ขวัญ
ตกใจนะระวังนะ
ประกอบพิธีสู่ขวัญควายเสร็จแล้ว ก็จะมอบ ควายทั้งหมด28ตัวสาไป สู่ขวัญให้เขามีสุขภาพพลานามัยที่แข็งแรง ถึงแม้บกที่12มทบ12นี่คือจังหวัด นี้ถือว่าทุกคนก็ได้มาร่วม กันอนุรักษ์ประเพณีสู่ขวัญควาย นะ
ดินนะคะเพื่อหว่านเพาะปลูกข้าว ปลูกพืชผักในพื้นแผ่นดินจนได้รับประโยชน์จากแรงงานของควาย คือได้ข้าวมาสำหรับบริโภคเลี้ยงชีวิตและครอบครัว ในขณะที่คนไถคราดบางทีก็ได้มีการดุด่าเฆี่ยนตีควายทั้งๆที่ควายกำลังทำงานหนักมีแอกต่างคออยู่หนักแสนหนัก ซึ่งควายเป็นสัตว์เลี้ยงที่อยู่คู่ชาวไร่ชาวนามานานแสน
โอยัมปทันตาธรรมสวนการโร อายัมปทันตา ไหว้สังพุทธังต่อเดชเดชาพระฤาษีหน้าพระองค์พระฤาษีหน้ารอดพระฤาษีนารายณ์พระฤาษีพระฤาษีพระฤาษีตาวัวพระฤาษีตาไฟพระฤาษีองค์สิทธิสวาหะสวาโหม สาธุสาธุ
ขอเรียนเชิญนะครับแขกผู้เกียรติที่นั่งอยู่ในเต็นท์นะครับมาร่วมพิธีปักธูปด้วยครับ
เทเพนอันเรื่องฤทธิ์สิทธิจงเสด็จมาสถานที่นี้เป็นที่อันสมควรแก่ท่าน ขอเชิญมา
ยาน ในพิธีอันสำคัญในวันนี้
ปาตพุทโลปาตพุทโลตปุลภายังทักขิเนเจเรวัตโตพายัพเพตเมตังกโน